กลับมาติดตามกันต่อกับ CHUSED Special ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 35 ที่จัดขึ้นที่ Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานีค่ะ และตอนนี้นะคะ หงพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หน้าบูธของเชฟโรเลตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าในการจัดบูธปีนี้ของเชฟโรเลตนะคะ แปลกตาไปมากกว่าทุกๆ ปีเลยละค่ะ แต่เขาจะมีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามในบูธพร้อม ๆ กันเลยค่ะ และตอนนี้หงอยู่กับคุณพิพัฒน์หล่อไกลเลิศ Marketing Manager Event and Sponsorship Marketing Department บริษัทเชฟโรเลตเซลประเทศไทยจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพัฒน์ขออนุญาตเรียกว่าคุณพัฒน์นะคะ
ครับผมได้ครับ
ค่ะวันนี้มาที่งานมอเตอร์โชว์แล้วอยากจะรู้ว่าเชฟโรเลตธีมในปีนี้ค่ะ เชื่อมโยงยังไงกับ Beauty on the Drive คะ
ก็สำหรับทีมงานของทาง Grand Prix ที่เป็นผู้จัดงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ก็คือ
ค่ะ
Beauty in the Drive ใช่ไหมครับเราก็มีการตีความหมายหลากหลายรูปแบบนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าสุนทรียภาพในการขับขี่เนี่ยแน่นอนครับเวลาคุณขับรถออกไปข้างนอกเนี่ยคุณเดินทางคุณจะพบกับประสบการณ์ใหม่ๆ อีกมากมาย
ค่ะ
คุณจะเปิดโลกทัศน์ของคุณออกไป มันตรงกับคอนเซปต์ที่เราใช้กันในระดับโลกนะฮะเป็น global campaign ของ
อืม ค่ะ
Chevrolet เองนะครับชื่อว่าแคมเปญ Find New Roads นะครับ
อ๋อ
สังเกตได้ว่าจากตัวแคมเปญของChevrolet เองที่เรียกว่า Find New Roads เนี่ยเราเริ่ม implement มันแล้วก็มีการดัดแปลงมาเป็น ข้างหลังนะครับคือตัว
ค่ะ
ดีไซน์ของบูธนะครับ
อ๋อ อืม
นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราบอกว่าเราจะหาหนทางใหม่ๆนะหาประสบการณ์ใหม่ๆในการทำอะไรทดลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะเป็นประโยชน์ให้กับไม่ว่าจะเป็นสังคมเอง
ค่ะ
หรือว่าประชาชนหรือว่าผู้บริโภคชาวไทยนะครับนั่นคืออันดับแรกของ
อืมค่ะ
Find New Road
นี้ต้องบอกเลยว่าเข้ามาในบูธของเชฟโรเลตต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆเลย แล้วก็ดูอลังการมาก
ครับครับ
ค่ะ อย่างนี้อยากรู้แล้วว่าถ้ามาที่นี่มีอะไรใหม่ๆ ให้คุณผู้ชมได้ชมบ้างคะ
ก็อันดับแรกสุดนะครับก็คงจะเป็น Product ใหม่สุดที่ค่อนข้างจะสดนะครับก็คือ Chevrolet Captiva รุ่นประจำปี 2014 ที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับ
อืม ค่ะ
ความพิเศษโดดเด่นก็คือมีการปรับเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในมากถึง 8 จุดด้วยกันนะครับเพื่อเพิ่มความหรูหราสะดวกสบายรวมถึงความ
อ๋อ
ทันสมัยความดู look sporty มากขึ้น
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของตัว Captiva ภายนอกก็จะมีปรับเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ
ค่ะ
รวมถึงไฟท้ายนะครับแล้วก็มีติดตัว sport bar นะครับจะเป็นตัวลักษณะเหมือนกับเป็น บันไดขึ้นด้านข้างนะครับ
อ๋อ
รวมถึงภายในก็มีการปรับเปลี่ยนวัสดุนะครับรวมถึงตัวในเรื่องของตัว
ค่ะ
infotainment นะครับหลากหลายรูปแบบ
Infotainment คืออะไรคะ
infotainment ของ Chevrolet เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะนะครับเราเรียกว่าเป็นระบบ MyLink นะครับแน่นอนคือณปัจจุบันสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์ device ต่างๆเนี่ยมีความทันสมัยมากขึ้นนะเราก็ต้องมีการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้มี
จำเป็นมากๆเลยค่ะ ค่ะ
ความหลากหลายและตอบรับกับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภค ก็นอกเหนือจากตัว Captiva รุ่นปี 2014 ก็อยากจะนำเสนอในส่วนของตัวกระบะ Chevrolet Colorado นะครับเป็น Limited Edition มีแค่ 500 คันเท่านั้นนะฮะ
500 คัน
ใช่ ความพิเศษของมันคือเรามีการเพิ่มในเรื่องของตัวประกอบส่วนประกอบไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับ อย่างภายนอกก็คือมีLED
ค่ะ
Daylight Running นะฮะเพิ่มความสปอร์ตหรูหราดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับมีการติด sport bar นะครับรวมถึงภายในเช่นเดียวกัน เรานำความหรูหราสะดวกสบายมากขึ้น ก็คือติดเทคโนโลยี MyLink เข้าไปด้วยนะฮะคุณสามารถไม่พลาดทุกการติดต่อโดยการใช้โทรศัพท์มือถือคุณลิงก์ผ่านทางบลูทูธไปที่ตัวNavigator
อืม ค่ะ
นะครับจอขนาด 7 นิ้วซึ่ง
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่เราพยายามจะนำเสนอให้กับลูกค้าทุกกลุ่มของ Chevrolet นะครับไม่ว่าคุณจะซื้อ
ค่ะ
Captiva นะครับซื้อ Colorado หรือว่าตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆของChevrolet ไม่ว่าจะเป็น Sonic หรือ Spin เช่นเดียวกัน
ค่ะ ก็คือต้องบอกว่ามันเป็นประโยชน์ในปัจจุบันมากๆเลยที่อาจจะไม่รู้ทางหรือว่าอยากฟังเพลงที่เราต้องการอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะบางทีเราเก็บเพลงที่เราชอบไว้เนี่ยอยู่ในโทรศัพท์
อยู่ในโทรศัพท์ไม่ได้เสียบไว้ในเครื่อง
เราก็อยากจะฟังใช่คราวนี้เราก็สามารถ transfer ข้อมูลโอนถ่ายข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์มือถือไปที่ตัว smart device ตัวนี้ที่อยู่ติดอยู่ในรถอยู่แล้วได้เลย
แล้วถ้ามาที่บูธที่ของเชฟโรเลตเนี่ยค่ะ อยากรู้ว่ามีกิจกรรมอะไรเป็นไฮไลท์ของงานคะ
ครับผมก็แน่นอนที่อยู่ด้านหน้าของบูธเรานะครับคือปีนี้จริงๆแล้วจะเป็นปีที่ Chevrolet เนี่ยจะประกาศอย่างจริงจังนะครับว่าเราเป็น global partnership กับตัวสโมสรระดับโลกนะครับคือ Manchester United
อืม
นะครับจะเห็นได้จากด้านหน้าคือเราจะมี
ค่ะ
ชุดแต่งมีตัวรถแต่งนะครับ Chevrolet Sonic ที่แต่งในลักษณะของ Manchester United นะฮะแล้วนอกเหนือไปจากนั้นคือเราจะมีเกมให้เล่นนะครับลักษณะของเกมก็คือเป็น dribbling นะครับก็คือการเลี้ยงลูกฟุตบอลนะครับรวมถึงแคมเปญที่เราจะประกาศตัวอย่างจริงจังภายในปีนี้เรียกว่าแคมเปญ What do you play for ในแคมเปญเนี่ย What do you play for เนี่ยจะใช้เป็นแคมเปญทั่วโลกเพื่อถามถึงว่าคุณเล่นกีฬาฟุตบอลไปเพื่ออะไรนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในส่วนของกิจกรรมที่เราจะทำภายในปีนี้
อืม ก็คือมีให้มาเล่นด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ก็สำหรับผู้ที่มาเล่นเกมนะครับ เลี้ยงลูกฟุตบอลกับเราที่บูธ Chevrolet เนี่ยก็ ผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดในแต่ละวันนะครับเราจะมีการมอบของรางวัลของที่ระลึกนะครับและก็สิทธิ์แท้จาก Manchester United ให้ท่านไปนะครับสำหรับผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดเกมนี้สนุกครับเมื่อกี้ลองเล่นดู
อืม ค่ะ แต่เห็นว่าไม่ถ้าไม่ได้คะแนนสูงสุดก็มีรางวัลปลอบใจให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับสำหรับทุกท่านที่มาร่วมเล่นเนี่ยนะครับเราก็จะมีของรางวัลที่ระลึกเล็กๆน้อยๆไปครับ
อืม ค่ะ
เราต้องการจะยกระดับในเรื่องของแบรนด์รถยนต์นะครับไม่ว่าไม่ใช่เป็นแค่การขับรถธรรมดานะครับจริงๆแล้วการขับรถหรือรถยนต์นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วในส่วนนี้เราก็เลยมองว่าโอเคเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายล่ะ
ค่ะ อา ค่ะ
ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ติดตัวอยู่กับเราทุกวันนะครับในส่วนของ
ค่ะ
Chevrolet เนี่ยเราไปร่วมมือกับแบรนด์อย่างเช่นแบรนด์ Playhound นะครับออกคอลเลกชันสุดพิเศษสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการซื้อหาไม่ว่าจะเป็นเสื้ออุปกรณ์ของที่ระลึกต่างๆนะครับก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับเรามี Chevrolet Collection พิเศษนะครับที่ดีไซน์โดย Greyhound ก็อยากให้ทุกท่านลองมาเยี่ยมชมดูนะครับ
อืมก็คือมาหาได้ที่งานนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
โอ้โหเป็นเสื้อที่แบบมียี่ห้อด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ก็จะกิ๊บเก๋ดูดีขึ้น
<laughs> ก็คือเห็นบอกว่าแบบเป็นแบบสดใสด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อย่างนี้อยากถามหน่อยค่ะว่าคุณผู้ชมที่มาในงานมอเตอร์โชว์จะได้โปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างคะ
ครับผมก็มีหลากหลายนะครับตั้งแต่0%นะฮะในเรื่องของดอกเบี้ยหรือผ่อนนานถึง
ค่ะ
60 เดือนนะฮะแล้วถ้าซื้อภายในงานรับฟรีทันทีนะครับก็คือประกันภัยพิเศษนะฮะ2 ปีสำหรับรถ Chevrolet ทุกรุ่น นะครับแล้วก็มีแถมก็คือเพิ่มเงินอีกให้
ค่ะ
5,000 บาทสำหรับคนที่จองภายในงาน อยากจะรบกวนนะฮะทุกท่านที่สนใจที่จะลองมาดูรถนะฮะภายในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ก็ลองมาแวะเวียนแล้วก็สอบถามทาง
เยอะ ค่ะ
ผู้บริการให้ผู้ให้คำแนะนำทางด้านการขายนะครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างที่เหมาะหรือที่คุณกำลังมองหาอยู่นะครับ
ค่ะอย่างนี้ถ้าจะมาที่บูธของเชฟโรเลตอยู่ตรงไหนคะ
ก็อยู่ที่บูธ A12 นะครับพอเดินเข้ามาจากทางดูทางเข้าก็สามารถเห็นโลโก้โบไทยใหญ่โตเห็นเด่นชัดครับ
ค่ะใหญ่โตเลยนะคะของเชฟโรเลตวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพัฒน์มากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกันขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะหงจะพาไปชมบรรยากาศในงานมอเตอร์โชว์ว่ามีบูธไหนที่น่าสนใจอีกเดี๋ยวตอนนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ